สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่ที่เดิมนะคะ เสรีไทยรถสวยนะคะสำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครนะคะ หนองจอกมีนบุรีนั่นเองนะคะ และวันนี้ก็มาเจอกันน้องแหม่มนะคะ และบอกเลยว่าการเจอของเราแต่ละครั้งเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะเพราะวันนี้น้องแหม่มนะคะนำในส่วนของรถตู้วิ่งงาน ซึ่งคันนี้บอกเลยว่าเราแต่ง VIP มาให้แล้วด้วยนะคะ และราคาจับต้องได้แน่นอนนะคะ คันนี้บอกเลยว่าอยู่เพียงแค่ 1,069,000 บาทเท่านั้นนะคะ 1,069,000 บาทเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋าบอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากนะคะ ที่อื่นนะคะน้องแหม่มบอกเลยนะคะ ประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะ1,300,000 1,400,000นะคะ แต่ของเราเพียงแค่ล้านหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ 1,069,000 บาทเท่านั้นจ้ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่กำลังนะคะมองหารถตู้วิ่งงานที่แบบแต่ง VIP ให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือนะคะซื้อปุ๊บสามารถวิ่งงานได้เลยนะคะ ซื้อปุ๊บวิ่งงานได้เลยนะคะ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะภายใน 30 นาทีนะคะ ดูผลนะคะ อนุมัติรับรถได้เลยนะคะ พี่ๆนะคะท่านใดที่อยากจะทำป้ายเหลืองนะคะน้องแหม่มก็มีธนาคารรองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะคะใครที่แบบอยากจะออกไปวิ่งสาธารณะนะคะ เราก็มีธนาคารรองรับนะคะ หรือใครที่แบบอยากทำเป็นป้ายฟ้านะคะ ก็คือรถของเราจะเป็นป้ายฟ้านะคะ ป้ายฟ้าอยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ 100% แน่นอนนะคะ การันตีได้นะคะ รถตู้ของเรานะคะ ทั้งหมดเลยนะคะที่เรามีขายนะ ทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นรถหน่วยงานราชการนะคะ รถปลดระวาง รถประจำตำแหน่งนั่นเองนะคะ พี่ๆนะ ใครที่แบบ อยากได้นะคะ รถสวยเกรด A น้องแหม่มแนะนำมาที่นี่เลยเสรีไทยรถสวยนะคะ ของเราก็มีทั้งหมด 3 สาขานะคะ ที่น้องแหม่มถ่ายรีวิวอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสาขากทมนะคะหนองจอกมีนบุรี ร้านเปิดทุกวันนะพี่ๆถ้าอยากจะเข้ามาดูรถก็มาได้นะคะ มาโทรมาติดต่อสอบถามน้องแหม่มได้เลยนะคะ 064-5197197 นะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มจะแปะไว้ให้ตรงแคปชั่นอีกหนึ่งครั้งนะ หรือใครที่อยู่ทางภาคใต้นะคะ เราก็มีสาขาอีก 2 สาขานะคะ นั่นก็คือ สี่แยกตาปานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ และก็สาขาสนามบินนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะ ใครที่แบบอยากได้นะคะ หรือว่าสนใจจริงๆนะคะ บอกเลยว่ารถตู้แต่ง VIP ตอนนี้นะ คันนี้คันเดียวแล้วนะ คันนี้คันเดียวนะที่ยังว่างอยู่นะ รอพี่ๆมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันอยู่นะ อ่ะโอเคนะคะ พร้อมกันหรือยังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก่อนจะไปรีวิวนะคะ น้องแหม่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้น้องแหม่มด้วยนะคะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่สนใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ก็คันนี้น่าจะเป็น Toyota Commuter นะคะ 2.8 GL นะคะ ปี 2020 เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์ manual 6 speed นะคะ แต่ภายในบอกเลยว่าของแต่ง VIP เรานะคะ มูลค่ามากกว่า 140,000 นะคะ มากกว่า 140,000 บาทนะคะ เราจัดหนักจัดเต็มมาให้พี่ๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ เฉพาะของแต่งก็แสนกว่าแล้วนะคะ แต่เราขาย 169,000 บาทพี่นะคะ 169,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ บอกเลยว่าเต็มที่เลยนะคะ หนูให้แบบเต็มคาราเบลเลยพี่นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 69,000 บาทเท่านั้นนะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 69,000 บาทเท่านั้นจ้ะพี่ นะคะ บอกเลยว่าถูกมากๆนะคะ ถูกมากนะคะอ่ะ คันนี้นะคะน้องจะได้เป็นสีบรอนซ์นะ ก็ตามนี้เลยนะคะ หน้ายาวนะคะ เป็นตัว All New 2.8 นะคะ ดีเซลนะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมี ภายในจะเป็นสีดำนะคะ มีช่องระบายความร้อนมาให้ ตัวหน้ายาวนะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ด้านหน้านะ ตัวหน้ายาวเครื่องยนต์จะอยู่ด้านหน้านะคะ ถ้าเป็นตัวหน้าสั้นเครื่องยนต์จะอยู่ใต้เบาะนั่นเองนะคะ ไฟลงไฟเลี้ยวนะคะ ไฟใส่กิ้งนะ ไม่มีคราบเหลืองนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะ นี่ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเบรก อะไรก็คือมีมาให้ครบไม่ใช่ไฟเบรกนะ ไฟเบรกอะไรอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวลูกค้างงนะ ไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ โลโก้ยังอยู่ครบนะ สีเทา สีบรอนซ์สีที่ดูแลรักษาง่ายๆนะคะ รักษาง่ายมากนะคะ และเป็นสีที่แบบขนเงินขนทองเลยก็ว่าได้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะคะ พร้อมฝาครอบมาให้ด้วยนะคะ เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะคะ พร้อมฝาครอบล้อมาให้ด้วยนะคะ ยางนะคะ ปี 2024 นะคะ ยางปี 2024 นะคะ คันนี้ นี่ ดูสภาพรถคือแบบสวยมากนะคะ เกรด A นะคะ เกรด A แน่นอนของเรานะ นี่มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ ภาษีก็คือ จัดการให้หมดนะคะ นี่หมดปี 69 นะคะ ตัวภาษีนะ กระจกนะคะ ฝาครอบกระจกก็จะเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถเลยนะ แต่ที่แตกต่างจากตัวหน้าสั้นนะคะ พี่ดูกระจกคือแบบใหญ่มากนะ จะให้กระจกมาสองแบบแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็คือเป็นกระจกด้านข้างนะคะ ที่แบบมองด้านข้างนะคะ ส่วนอันนี้ที่เขาให้มาเพราะว่าในส่วนของรถตู้หน้ายาวมันจะ สัดส่วนมันจะยาวนะคะ นี่ก็ไว้ดูด้านหลังนะคะ หรือว่าดูตรงพื้นนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าแบบ ให้มาดีไซน์สวยหรูนะคะ กระทัดรัดและปลอดภัยด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวติดกระจกมีมาให้นะ ฟิล์มต่างๆนะคะ นี่เลยนะคะ สัญญาณการขโมยยังอยู่ครบนะ บอกเลยว่าสวยจริงคันนี้ นี่พี่ดู อันนี้เดี๋ยวเราสปาให้นะ เดี๋ยวเราสปาให้นะ ให้ดูโครงสร้างนิดนึง นี่หัวนงหัวน็อตต่างๆนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ คู่มือนะคะ ยังอยู่ครบนะ คู่มือยังอยู่ครบนะคะ นี่พี่ดูเบาะ สวยงามมากเป็นพรมกระดุมด้วยนะคะ นี่คุ้มจริงนะคะคุ้มจริงนะ ให้ดูเม็ดอาร์คหน่อย นี่พี่ดู เม็ดอาร์ครูกลมคมกิฟนะคะ สวยงาม รูกลมคมกิฟของแท้นะคะของแท้เลย นี่เม็ดอาร์คสวยมากนะคะเรียงสวยกันทุกจุดนี่คือแบบสภาพป้ายแดงเลยนะคะแล้วอย่างที่บอกก็คือเป็นรถหน่วยงานราชการรถปลดระวางก็คือเช็คศูนย์ตลอดนะคะเช็คศูนย์ตลอดแน่นอนนะคะอ่ะมาดูห้องผู้โดยสาร ห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะให้ดูโครงสร้างก่อน ให้ดูโครงสร้างก่อนนะ ประตูนะคะ คันนี้มาพร้อมเบาะหนัง3แถว9ที่นั่งนะคะมาพร้อมเบาะหนัง3แถว9ที่นั่งนะคะอันนี้ พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะอันนี้ก็คือก่อนสปานะน้องแหม่มมารีวิวให้ดูก่อนนะคะก่อนสปานะคะ เป็นพรมกระดุมแบบนี้เลยนะคะเบาะหนัง3แถว9ที่นั่งนะคะ ได้อะไรมาบ้างในส่วนของ VIP นะ หลังคาแปะ VIP นะหลังคาแปะ VIP ได้แอร์ไมโครบัสหลังนะคะ หลังคาแปะ VIP แอร์ไมโครบัสหลังนะคะอันนี้คือยังไม่ได้เปิดตัวไฟนะคะยังไม่ได้เปิดไฟนะคะใครอยากชมนะคะ ชมไม่จบคลิปนะคะนะท้ายคลิปนะคะน้องแหม่มจะมีรูปมีวิดีโอที่เปิดไฟ ไว้ทุกดวงนะคะว่าในส่วนของรถตู้แต่ง VIP คันนี้ได้อะไรมาบ้างนะ แอร์ไมโครบัสหลังนะคะเบาะหนัง3แถว9ที่นั่งนะคะนี่สวยมาก ลำโพงนะคะคู่หน้าคู่หลังนะลำโพงคู่หน้าคู่หลัง นี่คุ้มมากพี่นะคะ ตู้ซับ เครื่องเสียงมีมาให้นะคะบอกเลยว่ามูลค่า140,000นี่คือเราจัดให้แบบเต็มเลยนะคะและ ได้ทีวี24นิ้วนะไม่ใช่หน้าจอนะคะไม่ใช่หน้าจอนะเป็นทีวีเลยนะอันนี้นะ นั้นทีวี24นิ้วนะพี่นะปรับสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะคะตัวนี้นะเปิดปิดไฟฟ้าเลยนะคะคอนโซลกลางมีมาให้ครบ นะคอนโซลกลางมีมาให้ครบนะบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคือคุ้มมากๆนะคะคุ้มมากนะคะแอร์นี่คือแบบ เย็นฉ่ำแน่นอนพี่ๆจ๋าบอกเลยว่าสวยมากใครที่อยากเห็นแบบตอนที่เปิดไฟแบบทั้งคันเลยนะชมให้จบคลิปแล้วกันนะชมให้จบคลิปนะคะอยู่ท้ายคลิปนะพี่บอกเลยว่าสวยจริงนะคะ169,000 บาทคุ้มมาก คุ้มจริงนะคะตรงนี้จะเป็นหน้าต่างนะสามารถเปิดได้นะสามารถเปิดได้นะคะพี่ดู รางสไลด์คือแบบใหม่กริบ นี่ โหคุ้มมาก ประตูทางออกฉุกเฉินนะคะเรามีในส่วนของค้อนทุบกระจกให้ด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ นี่ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ กล้องมองหลังมีมาให้อยู่แล้วนะคะ ไม่พลาดแน่นอนนะในส่วนของกล้องมองหลังนะกล้องมองหลังมีมาให้ครบนะ ไฟเบรก ไฟท้ายก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะไล่ฝ้ามีมาให้นะคะ กระจกมองหลังมีมาให้ ไฟเบรกดวงที่3สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะจ๊ะ คุ้มจริงพี่พี่จ๋าใครที่กำลังมองหารถตู้วิ่งงานอยู่นะน้องแหม่มแนะนำเลยนะคะ อ่ะนี่เลยนะ ด้านข้างนะนี่พี่ดูกระจกเดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะสีตัวรถคือแบบ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะคะ ทางออกฉุกเฉินก็มีมาให้2จุดนะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวาเลย คุ้มจริงอะไรจริงนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีติดแก๊สอย่างแน่นอนนะคะ นี่สัญญาณการขโมยยังอยู่ครบจ้า มาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะคะ แผงประตูจะเป็นโทนสีดำนะคะ แผงประตูจะเป็นโทนสีดำนะ กระจกไฟฟ้าทั้ง2บานนะ มีปุ่มเซ็นทรัลล็อกมาให้ ปุ่มปรับไฟฟ้าให้นะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ โครงสร้างเดิมๆกันเลยพี่จ๋ามีการตรวจให้มากกว่า600กว่าจุดกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ เม็ดอาร์แกะให้ดูปื๊ด <laughs> คือแบบมันสวยมากอะพี่ ดูกลมคมกิ๊บแบบนี้เลยนะคะ พี่อยากดูจุดไหนเป็นพิเศษพี่คอมเมนต์หาน้องแหม่มเดี๋ยวพี่ติดต่อน้องแหม่มได้นะคะ อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะ เดี๋ยวน้องแหม่มแปะเบอร์ไว้ให้นะ คอนโทรลก็จะได้เป็นโทนสี two-tone นะคะคันนี้นะคะคอนโทรลก็จะได้เป็นสี two-tone นั่นเองนะคะด้านหน้าเนาะเบาะหนัง ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ เบาะใหม่มากนะคะ เบาะใหม่มาก อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ150,000ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะ เลขไมล์ประมาณ150,000ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะ รถปี 2020 ไมล์150,000ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะพี่ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 17 นิ้ว นะคะนี่แอร์ระบบอัตโนมือนะคะ ตัวนี้นะอัตโนมือนะคะ เกียร์ manual 6 speed นะคะ นี่นะเครื่องเสียงเต็มระบบนะคะ อย่างที่บอกคันนี้เครื่องเสียงเต็มระบบนะจ๊ะ คุ้มมากพี่ๆจ๋าคุ้มมากนะ ใครที่แบบสนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถตู้แต่ง VIP แบบนี้นะน้องแหม่มแนะนำคันนี้เลยน้องยังว่างอยู่นะ น้องยังว่างอยู่นะคะ สวยงามนะ สวยงามมากนี่ แอร์ไมโครบัสด้านหลังนะคะ ตัวปรับอุณหภูมิจะได้เป็นดิจิตอลแบบนี้แล้วนะ คะใครอยากชมแบบเปิดไฟนะคะ บอกเลยว่าให้ติดตามชมให้จบคลิปนะ ให้ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ สวยจริง นะคะไม่สวยจริงไม่เอามารีวิวแน่นอน รีโมทอันนี้จะเป็นรีโมทของทีวีอันนี้นะ รีโมททีวีอันนี้นะ แล้วก็อันนี้จะได้เป็นเบาะเสริมนะคะ เบาะเสริมนะ แล้วก็สามารถวางแก้วได้ด้วยโอ้โหคุ้มมาก พี่ๆจ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ใครสนใจบอกเลยว่ารีบๆนะคะ รีบโทรรีบทักมาได้เลยนะคะ ที่น้องแหม่มนะคะ 064-5197197 นะคะ 064-5197197 นะคะ โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ หรือว่าจะแอดบ้านเขียวก็ได้นะคะ เบอร์นี้ได้เลย เดี๋ยวน้องแหม่มแปะไว้ให้ตรงแคปชั่นแล้วกันเนาะ ก็ใครสนใจนะคะ ตอนนี้ เรามีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านนะคะ ส่งรถให้ถึงที่บ้านนะคะ หรือว่าใครอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็ได้นะคะ คันนี้ก็คอมพิวเตอร์ 2.8 GL เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ปี 2020 เกียร์ manual นะคะ เกียร์ manual นะ หรือถ้าใครอยากได้เกียร์ออโต้เราก็มีนะ ใครอยากได้เกียร์ออโต้เราก็มีก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะจ๊ะ นะคะ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านนะคะ หมดทุกพื้นที่นะ ขอแค่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 169,000 บาทจ้ะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะ 169,000 บาท มีธนาคารรองรับป้ายเหลืองนะคะ หรือจะเป็นป้ายฟ้าก็ได้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ซื้อไปแล้วตรวจพบตรวจเจอรับซื้อคืน 100% นะคะ และไม่มีติดแก๊สนะคะ และที่สำคัญมีรับประกันนะคะ warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้อีกด้วยนะคะ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนั่นเองนะจ๊ะพี่ๆนะใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ ส่วนใครที่แบบดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ บอกเลยว่าท้ายคลิปอย่างที่แหม่มบอกนะคะ ว่าใครอยากเห็นแบบเต็มเลยนะคะ ว่าเปิดไฟแล้วมันจะสวยขนาดไหนนะคะ ติดตามให้ชม ให้เห็นนะ จนถึงท้ายคลิปนะคะ จะได้เห็นความสวยงามของคันนี้แน่นอนนะคะ โอเคนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็มาจะเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าน้องแหม่มจะมารีวิวคันไหนรุ่นไหนกันอีกบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบายจ้า